ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดาราศาสตร์ และศาสตร์ที่เราเลือกมานำเสนอในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดินที่รู้จักกันในนามว่างานเครื่องปั้นดินเผาครับ
ดินที่ดีเนี่ยเราจะขุดมาจากในเกาะเกร็ดเนี่ยแหละค่ะดินของเราเอง
ฮะ เราต้องเอาเท้าลงไปเหยียบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันครับมันเท้าดี คุณแม่คุณลุงครับ นี่คือวิธีดั้งเดิมของทุกๆร้านเลยใช่ไหมที่ต้องทำแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ
มีการลัดขั้นตอนไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
นี่ผมจะได้ปั้นแล้วใช่ไหม
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วอุ้ยโอ้ลุงทำไมมันไม่ได้อะ
ร่วมเรียนรู้สัมผัสและติดตามไปพร้อมกับเราในรายการดาราศาสตร์
ผมอาจจะมีพรสวรรค์ด้านนี้จริงๆก็ได้นะเนี่ยผมว่า อุ้ย
ตัดก็ต้องยั้งไว้นะมันจะไม่ยั้งวืดดอกขาดไปเลยอีกเจ๊งอีก
ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทางไทยรัฐทีวี